สวัสดีค่ะ ผู้เรียนและผู้สนใจศึกษาในห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาการบริหารการผลิตและการดำเนินงานทุกท่านค่ะ เป็นที่น่ายินดีนะคะว่าวันนี้เราได้เดินทางจนมาถึง EP 9 การควบคุมคุณภาพแล้วค่ะ สำหรับผู้เรียนที่สนใจศึกษาในรายละเอียดเพิ่มเติม อาจารย์ได้แนบลิงก์เอาไว้ ซึ่งลิงก์นี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ e-book นักศึกษาสามารถที่จะเปิดอ่าน e-book ไปควบคู่กับการชมวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาได้ สำหรับการควบคุมคุณภาพนะคะ จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ตอนสำหรับตอนที่ 1 คือตอนนี้จะมีรายละเอียดอย่างไร ขอเชิญชวนทุกท่านแชร์สกรีน และติดตามอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับบทที่ 9 นะคะ เป็นเรื่องของ Quality Control การควบคุมคุณภาพ นักศึกษาคะยุคแห่งการสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อความรวดเร็วในการส่งมอบ และสร้างต้นทุนให้ต่ำ นำไปสู่กำไรแก่สถานประกอบการ ตามที่ได้เรียนไปแล้วเมื่อ EP 8 นั้นเนี่ยนะคะ ความถูกต้องของการส่งมอบสินค้า ที่ดีจนเป็นที่ยอมรับและมีความเชื่อมั่นในสินค้าที่ลูกค้ามอบให้นั้น เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการปรารถนา แต่ปรากฏการณ์นี้จะมีขึ้นก็ต่อเมื่อมีความดีเด่นในตัวสินค้า และความดีเด่นเหล่านั้นเริ่มต้นมาจากการแรกรับวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จึงจะได้ชื่อว่ามีชัยชนะเหนือคู่แข่งขันอย่างแท้จริง ซึ่งเรียกกันโดยทั่วไปว่า quality หรือคุณภาพนั่นเองค่ะ และคำคำนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่นักบริหารการผลิตและการดำเนินงานควรที่จะมีความใส่ใจในรายละเอียดนะคะ และจะต้องกระทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันเดียว Quality Control นะคะ Quality Control จึงมีอยู่เสมอไป สำหรับความหมายของการจัดการการควบคุมคุณภาพในการบริหารการผลิตและการดำเนินงานนั้น อาจารย์ได้ทบทวนวรรณกรรมสรุปได้ว่าคำว่าคุณภาพก็คือการทำในสิ่งที่เกินความคาดหมายจากความตั้งใจของลูกค้าที่จะได้รับสินค้าและบริการให้ได้ระดับมาตรฐานขึ้นไป เป็นความใส่ใจของผู้ผลิตทั้งในด้านความสมบูรณ์ของการออกแบบ การสร้างคุณลักษณะพิเศษให้ลูกค้าจดจำและเกิดความประทับใจจนยอมรับ เชื่อมั่น และยังคงความต้องการอยู่เสมอ เมื่อสินค้าได้รับการยอมรับและซื้อซ้ำย่อมแสดงว่าผู้ประกอบการย่อมตระหนักถึงประโยชน์ในการสร้างกระบวนการผลิตให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอนะคะ สำหรับประโยชน์ของการควบคุมคุณภาพนั้นจะสามารถควบคุมคุณภาพ ด้วยความสามารถในการลดค่าใช้จ่ายได้คำว่าลดค่าใช้จ่ายในที่นี้ก็คือลดความสูญเสียในกระบวนการผลิต ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน ลดการซ่อมแซมหรือแก้ไขผลผลิตใหม่ อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีออกจากกัน และลดระยะเวลาที่หยุดชะงักในการผลิตได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานะคะ การควบคุมคุณภาพทำให้ยอดจัดจำหน่ายสูงขึ้นนะคะทำให้บรรยากาศและแรงจูงใจในการทำงานดีขึ้นทำให้สินค้ามีความคงทน มีคุณลักษณะพิเศษเฉพาะตัวที่คู่แข่งขันในอุตสาหกรรมเดียวกัน ลอกเลียนแบบได้ยากค่ะ การควบคุมคุณภาพนั้น บรรจุคุณค่า ความต้องการ ความจำเป็นที่จะใช้ลงไป ถือได้ว่าสถานประกอบการแห่งนั้นจะมีการเตรียมความพร้อม โดยที่คู่แข่งขันไม่ได้เตรียมการไว้ ย่อมจะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งขันแน่นอนค่ะ และที่สำคัญที่สุด การควบคุมคุณภาพ จะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงจะถือได้ว่าเป็นการปรับปรุงคุณภาพอย่างแท้จริงค่ะ เอาละค่ะสำหรับความเป็นมาของการควบคุมคุณภาพนะคะ ผู้เรียนสามารถศึกษาเองได้ในอีบุ๊กนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1700 เรื่อยมานะคะ มีวิวัฒนาการเรื่อยมาจนถึงปี 1995 จนถึงปี 2000 ในปัจจุบันนะคะ ในศตวรรษนี้นะคะ ก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะควบคุมคุณภาพ คราวนี้เรามาศึกษาหลักการและกฎของการควบคุมคุณภาพกันนะคะ หลักการของการควบคุมคุณภาพนั้น เท่าที่สรุปและรวบรวมได้มีขั้นตอนพื้นฐาน 3 ประการด้วยกันก็คือ 1. ความมีส่วนร่วมของทุกคน 2. หลักความมีระบบ ความมีระบบในที่นี้ก็คือทำให้กิจกรรมควบคุมคุณภาพ ได้รับการประยุกต์ใช้ตลอดทั่วทั้งกระบวนการทางธุรกิจ จนกระทั่งขั้นตอนการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ในขั้นสุดท้าย จนได้มาซึ่งสินค้าสำเร็จรูป พร้อมส่งมอบเพื่อเป็นการประกันคุณภาพโดยตรงค่ะ ประการสุดท้ายก็คือหลักความมีเหตุผลนะคะ หลักการตัดสินใจภายใต้เหตุและผลที่จำเป็นจะต้องดำเนินการภายใต้องค์ความรู้ร่วมกันกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเหตุและผล ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาจารย์จะนำเสนอกฎของการควบคุมคุณภาพนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยการสร้างวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับได้ เลือกผู้ป้อนปัจจัยการผลิตที่มากกว่า1รายเพื่อยึดถือคุณภาพมากกว่าการแข่งขัน ปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง หมั่นอบรมพนักงานระดับปฏิบัติการ ใช้การทำงานในลักษณะทีมงาน จัดทำปริมาณงานในรูปของตัวเลข เพื่อใช้ในการวัดการทำงานนะคะ ฝึกอบรมพนักงานระดับปฏิบัติด้วยนะคะ ว่าเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการทำงานแต่ละวันรวมทั้งการรู้จักการแก้ปัญหาด้วย ที่สำคัญนะคะ การสร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงานระดับปฏิบัติงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการพึงตระหนักไว้เสมอ การปรับวิธีการทำงานและการกระจายวิธีคิด จัดให้มีการศึกษาและวางแผนการฝึกอบรม พัฒนาผู้บริหารระดับสูง ให้ยอมรับความเปลี่ยนแปลงและรู้จักปรับตัว จัดทำคำขวัญและเป้าหมายงาน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าถ้าไร้คุณภาพจะสูญเสียต้นทุนอย่างไร และสุดท้ายค่ะ ใช้เครื่องมือทางสถิติควบคุมคุณภาพงานผลิต และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะมาศึกษาเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพ ซึ่งมีมากกว่านี้นะคะ เท่าที่อาจารย์รวบรวมได้ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผังพาราโตนะคะ คือแผนผังหรือแผนภูมิแท่ง และกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าความถี่ที่ใช้ในการตรวจสอบปัญหา อาจจะเป็นหน่วยวัดลักษณะจำเพาะในการควบคุม ที่มีการจำแนกประเภทออกโดยเรียงลำดับความสำคัญ ดังภาพค่ะ ผังก้างปลานะคะ เป็นผังที่แสดงสาเหตุของปัญหาตลอดจนผลกระทบนะคะ บางครั้งเราจะใช้คำว่า case and effect diagram หรือตำราบางเล่มจะใช้คำว่า fish diagram ก็ได้นะคะ อันเป็นอุปสรรคนะคะ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานนะคะ การบริหารการผลิตและการดำเนินงาน ผังชนิดนี้จะประกอบด้วยเส้นตรงหลายลักษณะ ซึ่งจะประกอบกันและมีรูปร่างคล้ายกับก้างปลา เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างต้นเหตุ และสาเหตุปลายเหตุอย่างเป็นระบบ วิธีการทำงานของเขาจะใช้สำหรับค้นหาสาเหตุของปัญหาที่เป็นหัวเรื่องของปัญหาที่จะต้องแก้ไข โดยแยกสาเหตุหลักกับสาเหตุรองออกเป็นกลุ่มเดียวกัน ดังภาพนะคะ จะเห็นได้ว่า ปัญหาหลักเนี่ย ก็จะอยู่ตรงกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ปัญหารองก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ มาดูแบบที่ 3 ค่ะ กราฟและรูปภาพนะคะ จะเป็น bar chart สำหรับกราฟชนิดนี้นะคะ เป็นการกำหนดจุดเพื่อแสดงข้อมูลและความเปลี่ยนแปลง แสดงความสัมพันธ์หรือแสดงองค์ประกอบต่างๆของค่าวัด วิธีการทำงานนะคะ ควรที่จะเลือกใช้กราฟและแผนภูมิให้เหมาะกับงาน เช่น กราฟแท่ง ใช้เปรียบเทียบข้อมูลประเภทต่างๆ ส่วนเส้นที่เป็นกราฟเส้นนะคะ ก็จะแสดงการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะเราเรียกว่า check sheet นะคะใบตรวจสอบรายการ check sheet จะเป็นตารางแบบฟอร์มหรือแผ่นภาพใดที่แสดงรายละเอียดนะคะ ของข้อมูล ให้มีลักษณะการทำงานที่ง่ายต่อการเก็บข้อมูลโดยผู้ปฏิบัติจะทำการกาเครื่องหมายลงไปในช่องที่จัดไว้เพื่อแสดงการบรรลุงานที่ทำดังภาพนะคะวิธีการทำงานก็คือเขาจะเก็บข้อมูลตามจำนวนครั้งหรือจำนวนชิ้นที่ผู้ตรวจสอบพบข้อบกพร่องต่างๆโดยนำข้อมูลที่ได้ไปคำนวณค่าและสรุปผลอาจจะเป็นผลรวมค่าร้อยละอย่างนี้เป็นต้นค่ะ อีกแบบหนึ่งค่ะเรียกว่า histogram นะคะเป็นกราฟแท่งที่เขียนขึ้นมาจากชุดของข้อมูลซึ่งได้จากการวัดหรือเก็บรวบรวมในคราวเดียวกันโดยการกำหนดมาตราส่วนมีการวัดช่วงขนาดข้อมูลให้มีช่วงเท่าๆกันช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงชั้นที่ประมาณ 5-7 ถือเป็นช่วงที่เหมาะสม หลังจากนั้นจะเขียนกราฟแท่งลงไปในช่วงของข้อมูลสำหรับความสูงของกราฟแท่งจะหาจากความถี่หรือจำนวนชุดข้อมูลนะคะ ดังภาพค่ะ ต่อมาเป็นผังการกระจายนะคะ เป็นกราฟที่มีลักษณะ2แกนคือแกนตั้งกับแกนนอนมีการแทนค่าวัดหรือคุณสมบัติของค่าวัด2อย่างซึ่งเป็นที่มาของข้อมูลเก็บได้จากค่าวัด2ตัวเสมอมีไว้เพื่อจะค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างค่าวัดบนแกนทั้งสองนั้นนะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะจะเป็น Control Chart นะคะเป็นกราฟเส้นที่มีแกนนอนเป็นค่าวัดหน่วยเวลามีแกนตั้งเป็นค่าที่ต้องการควบคุมและเส้น กราฟตรงส่วนแนวนอนจะมี2เส้นหรือน้อยกว่าเพื่อแสดงขอบเขตของการควบคุมค่าควบคุม ดังภาพนะคะจะเป็นแผนภูมิควบคุมซึ่งใช้ตรวจจับหาจุดบกพร่องและจับค่าวัดณเวลาใดๆที่ผิดไปจากขอบเขตการควบคุมและตรวจจับแนวโน้มความผิดปกติวิธีนี้ควรจำแนกข้อมูลและแบ่งจำนวนข้อมูลออกเป็นกลุ่มย่อยอย่างรอบคอบค่ะ สำหรับเครื่องมือที่พัฒนา 7 อย่างในการทำกิจกรรมกลุ่มควบคุมคุณภาพนะคะหรือมีชื่อย่อว่า QCC หรือ Quality Control ในปัจจุบันนี้นะคะมีการพัฒนาเครื่องมือ 7 อย่างที่ใช้ในการทำกิจกรรมคุณภาพเพื่อการวิเคราะห์ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นและช่วยสร้างกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหามีแผนผังกลุ่มเชื่อมโยงแผนผังความสัมพันธ์แผนผังต้นไม้ซึ่งเป็นเครื่องมือที่แสดงให้เห็นกลยุทธ์การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบโดยเริ่มจากการตั้งปัญหาขึ้นมาก่อนแล้วแก้ปัญหานำข้อมูลกลยุทธ์ดังกล่าวมาตั้งเป็นวัตถุประสงค์ต่อไปเพื่อหากลยุทธ์ใหม่ต่อไปนะคะจนได้กลยุทธ์ในการแก้ปัญหาซึ่งเราได้ฝึกฝนทำกันแล้วเมื่อครั้ง EP 5 การวางแผนกำลังการผลิตไงล่ะคะกลับไปทบทวนคลิปวิดีโอได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแผนผังเมทริกซ์เป็นการนำเอากลยุทธ์ที่ดีที่สุดจากแผนผังต้นไม้มาเขียนเป็นแกนนอนของเมทริกซ์และแกนตั้งของเมทริกซ์โดยแยกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มการประเมินอันได้แก่ความสามารถอำนวยผลได้ความสามารถในการนำไปสู่การปฏิบัติลำดับ ตำแหน่งและกลุ่มความรับผิดชอบอันได้แก่ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในด้านการผลิตระดับต่างๆแล้วพิจารณาจุดตัดระหว่างแนวตั้งและแนวนอนเพื่อใช้เป็นแนวคิดสำหรับการแก้ปัญหาต่อไป นอกจากนั้นก็ยังจะมีแผนผังลูกศรแผนภูมิขั้นตอนการตัดสินใจและการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเมทริกซ์ได้ด้วยนะคะ สำหรับระบบการควบคุมคุณภาพจะมีรายละเอียดต่างๆอีกมากมายซึ่งอาจารย์จะนำเสนอไว้ใน EP 9 ตอนที่ 2 สำหรับคราวนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ